ก็ก่อนกรวดน้ำรับพรนะก็ พูดอะไรให้ฟังพอเป็นกำลังใจ เราหันกลับไปเห็นข่าวที่เมืองไทยก็อาจจะตื่นตระหนกกับการตายของคนมีชื่อเสียง นะ แต่ทุกวันมีคนตายนะไม่ใช่วันแค่คนมีชื่อเสียงในประเทศไทยตายนะ ในทุกวันมีคนตาย นะ อาตมาคิดว่าเกิน 150,000 นะเกิด วันละประมาณ 300,000 นะโดยสถิติ ปัจจุบันคนในโลกมีประมาณ 7,000 กว่าล้านเกือบ 8,000 ล้านแล้ว นะตัวเลขก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตามสถานการณ์ของแต่ละปี หรือแต่ละสภาวะแต่ละโรคระบาด นะแต่ว่า ความตายของคนคนหนึ่งอาจจะสร้างความหนึ่งตระหนก ความเกลียดชังความแค้นการค้นหาว่าใครทำใครเป็นใครไป หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้น นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะก็อาจจะมาจากหลายๆเหตุความประมาท นะหรือว่าวิบากกรรมมรณกรรมมาเยือนนะ ไม่ตายตรงนี้ก็ต้องไปตายตรงอื่นหรือว่าต้องมีเหตุปัจจัยให้ตายอยู่ดี แต่การตายของคนคนหนึ่งนะก็อาจจะเป็นที่ Talk of the Town เป็นที่สะเทือนใจ หรือเป็นที่กล่าวขวัญเป็นข่าวให้คนอื่น พูดซุบซิบ นะหรือพูดวิจารณ์กันไปนานาทั้งข่าวทั้งอะไรก็เกาะ ก็อาจจะเรียกว่าโหนกระแสตามข่าวคนตายก็ได้นะ แต่อย่าลืมว่าเวลาเราดูสิ่งเหล่านั้นหรือได้ยินข่าวเหล่านั้น เราคนหนึ่งก็เป็นคนที่จะต้องตายในวันข้างหน้าเหมือนกันนะไม่วันใดก็วันหนึ่ง นั้นเนี่ยเวลาเห็นข่าวใครตาย นะไม่ได้เพียงแต่จะไปตระหนกหรือว่าไป กังวลเศร้าหมองกับเขาอย่างที่เราเห็นนะคนที่ฉลาดมีปัญญาเขาก็ต้องตระหนักนะไม่ใช่มาตระหนกอย่างนั้น คนที่มีปัญญาอาจจะเศร้าได้ก็จริงนะแต่ว่า ก็มาตระหนักนะมาเรียนรู้ว่าความตายก็คือความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญไม่ว่าคนจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงคนจะอายุมากหรืออายุน้อย นะพระเจ้าท่านถึงสอนเรื่องมรณสตินะ หรือว่าการเรียนรู้การมีสตินะที่เป็นไปในความตายนะนั่นเนี่ยเพราะว่าชีวิตมันประมาทไม่ได้นะท่านถึงบอกว่าคนประมาทก็เหมือนคนตายแล้วนะ นั้นเวลาเราเห็นข่าวไม่ว่าจะมีความตายที่ไหนเกิดขึ้นคนใกล้ตัวคนไกลตัว นะวันที่เราเห็นคนตายคนหนึ่งที่มีข่าวในประเทศไทย แต่วันเดียวกันน่ะ คนตาย300กว่าคนในยูเครน อย่างเงี้ยเด็กตาย14คนในวันนั้นวันเดียวกันแต่ไม่มีใครเศร้าสลด ในเมืองไทยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ใกล้กันหรือว่าชิดกันหรือเป็นข่าวที่ใกล้ตัวขนาดนั้นอย่างเก่งก็เสพข่าวไป นั้นเนี่ยคนจะได้ประโยชน์จากความตาย ต่อเมื่อนะย้อนเข้ามาหาตัวเองหรือท่านเรียกว่าโอปนยิโกนะก็ย้อนเข้ามาหาตัวเองว่าเฮ้ยแม้เราคนนึงอ่ะก็ต้องตายวันใดวันหนึ่งอาจจะวันนี้พรุ่งนี้10 ปี20 ปี30 ปี50 ปีไม่แน่นอนนะอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน นะไม่รู้ได้แต่ว่าที่ชัวร์ที่สุดก็คือตายแน่นอน นะแล้วก็ตายแน่ๆด้วย นะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเกิดมาในโลกนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันคู่กันนะคู่กัน หัวใจสำคัญ มันไม่ใช่หัวใจสำคัญตรงที่ เราต้องตายหรือไม่ต้องตายเพราะมันต้องตายอยู่แล้วนะหัวใจสำคัญคือก่อนตายเราได้ทำอะไรไว้บ้าง อย่างพวกเราโอกาสดีนะมีวัดมีวาเราก็ได้มาทำทาน ถ้าโอกาสดีกว่านั้นเราเห็นคุณค่าของศีลเราก็ได้รักษาศีล ถ้ายิ่งไปกว่านั้นเราเห็นคุณค่าของพระศาสนาเราก็ได้ภาวนา ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเราก็ไปอบรม ฝึกฝนเจริญสติเจริญปัญญาของตัวเอง อันนี้เป็นคุณค่ามากกว่า นะเพราะว่าในเมื่อทุกคนก็ลองไหลบ่าเข้าหาความตาย นั้นชีวิตที่เหลืออยู่ต่างหากที่มันมีความหมายว่าเราจะเลือกการตายแบบไหน เราจะตายคนจะไม่ไว้อะไรหรือไม่เราจะเป็นข่าวหรือไม่ ใครจะมาค้นหาศพเราหรือไม่มันไม่สำคัญเลยนะเพราะมันไม่ได้ตัวบ่งบอกเลยว่าอาการของจิตของเราในนาทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง แต่หัวใจสำคัญก็คือเราฝึกจิตของเรามายังไง จิตของเราเป็นไปทางกุศลไหมหรือเป็นไปทางอกุศล นะเราโปรยอะไรไว้ในชีวิตนะกรรมทางกายวาจาใจเราสร้างเหตุอะไรไว้ ถ้าเกิดว่าเราสร้างเหตุนะในกุศลไว้บ่อยๆนะเราทำบุญให้ทานบ่อยๆเรารักษาศีลเป็นนิจเราภาวนานะเป็นอุปนิสัยอย่างนี้เป็นต้นเรา เรียกว่าอาจจะรับประกันตัวเองได้เลยว่า แม้ตายอีท่าไหนใครจะเห็นหรือไม่เห็นนะ มันก็มีโอกาสไปดีแน่นอนนะพระพุทธเจ้าท่านเขาเรียกว่า พิสูจไว้แล้วพยากรณ์ไว้ให้แล้วนะว่าถ้าจิตเป็นกุศลเนี่ยสุคติเป็นอันหวังได้ แต่ถ้าจิตเป็นอกุศลเนี่ยทุคติเป็นอันหวังได้นะเหมือนท่าน ตอบโจทย์ไว้ให้แล้วนะใครก็ไม่ต้องไปดูตัวเองว่า ในช่วงเวลาวันหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งเราสร้างเหตุปัจจัยในกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน นะเราสร้างความเกลียดชังความโกรธความร้ายกาจความริษยา การดูถูกดูแคลนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราสร้างความเมตตากรุณา เราสร้างปัญญาสร้างศรัทธาที่ถูกต้องหรือสร้างกุศลกรรมทางกายวาจาใจเราก็ต้องไป compare ไป เปรียบเทียบเอาเองนะว่าชีวิตของเราเป็นยังไง ใครก็ดูให้เราเท่าเราไม่ได้นะเพราะเรารู้ตัวเองว่าแต่ละวันเนี่ยเรา กินของแบบไหนเข้าไปก็คือเสพกรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลมากกว่ากันนะอันนี้เราไปเห็นข่าวอาตมาก็เห็นนะโยมก็ถามมานะในเมืองไทยเงี้ยอาตมา ก็ตอบไปตามควรจะเป็นนะว่า มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของคนใกล้ชิดก็จริงนะแต่เรื่องที่น่าเศร้ามากกว่านั้นก็คือ วันหนึ่งเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมันจะน่าเศร้ามากเพราะเราเห็นคนอื่นแล้วว่าถ้าไม่ได้เตรียมตัวเป็นยังไง คนเหล่านี้ไม่มีใครรู้เลยว่าวันนั้นจะเป็นวันของเขา นะแต่วันหนึ่งเป็นของเราแน่แต่ถ้าเราได้เตรียมตัวอาตมาว่าเราเหมือนได้ตีตั๋ว first class นะพร้อมมี pocket money แล้วก็ backpack ของเราเต็มไปด้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แน่นอนวันที่เราเดินทางอ่ะเรา เขาเรียกว่าอะไร เต็มใจเดินทางอ่ะง่ายๆแต่ถ้าเราต้องเดินทางโดยไม่มีตั๋วเครื่องบินเงี้ย ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยมีเหรียญอยู่ 2-3 เซน มี50 เซนเหรียญนึง แบงก์บาทอยู่เหรียญเราคงไม่อยากเดินทางนะอ้าววีซ่าก็ไม่ได้ทำพาสปอร์ตก็ไม่มี เราก็คงกระวนกระวายในการเดินทางแต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวพร้อมนะทั้งกายวาจาใจเตรียมกุศลธรรมพร้อมเราเป็นคนทำบุญเนืองนิดมาวัดพร้อมฟังครูบาอาจารย์อาตมาเชื่อว่าทุกคนน่ะลึกๆอ่ะ เขาเรียกอะไร รับประกันตัวเองได้ลึกๆเลย เราก็คนมีบุญคนหนึ่งเหมือนกัน คงไม่เสียโอกาสตายฟรีๆแน่นอนนะในเมื่อเจอพระศาสนา นะดังนั้นอาตมาก็ขออวยพรให้ เวลาเราเห็นหน้าข่าวการตายของบุคคลคนหนึ่ง อย่าให้แค่เกิดความตระหนกและความเศร้าใจนะก็อย่าให้เกิดปัญญาแล้วก็เห็น มรณานุสติเตือนใจเราให้เป็นผู้ไม่ประมาททุกท่านทุกคนเทอญ